คุณ จะเลือกหมายเลขอะไรครับ
เอาแล้ว
หมายเลข 5แล้วกันครับ
หมายเลข 5หมายเลข5โอ้ตอนนี้ขอขอบคุณหมายเลข3ก่อนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเลย เอาละมาครับ หมายเลข5ครับมาตรงนี้ครับอย่าเพิ่งส่งเสียงนะหันหน้าเข้าหากันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณไทยจะได้พบกับคู่เดทของเขานะครับ รอกันมาทั้งรายการนะครับเราจะได้รู้แล้วโอ้นี่คุณลุ้นแทนมากเลยนะเนี่ย นะมาถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
บอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร
โอ้ย สบายหน่อยสิ
จับมือ
จับมือเขาเลยเพราะเดี๋ยวคุณต้องมีเดทกับเขา เอาละครับ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับออกเดทกันคุณต้องเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะให้คุณทั้งสองคนเนี่ยนะครับไปใช้เวลาร่วมกันไปเดทกันให้ฟินเลย24 ชั่วโมงนะครับเพราะนี่คือ You Are My Fantasy แฟนฉันเป็นซุปตาร์เชิญเลยครับ ไปเดินจับมือกันไป เดินจับมือกันไป
ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
ก็ตอนนี้เจมาถึงห้างแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่รอพี่ไทยกัน ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็แบบเฮ้ยเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างเราต้องคิด ว่าเอ้ยเราจะคุยกับเขาเรื่องอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครที่เขาเฝ้าคอยแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ yeah มีใครที่เขาเฝ้ามอง
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับเจครับ
ค่ะ
ถึงแล้วหรือยังครับ
ถึงแล้วค่ะตอนนี้เจนั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ
อ๋อโอเคหิวไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวท้ายออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ เจ ถึงนานยังครับ
ถึงนานแล้วค่ะนี่เจเอากล้องมาด้วย
อ๋อเหรอ
จะไปถ่ายรูป
อ่ะ ไปไปกัน เช้านี้นะครับก็ plan ว่าจะไปจตุจักรครับเพราะว่าเป็นที่ที่ผมชอบไปอยู่แล้วแล้วก็อยากให้น้องเขา ลองดูว่าถ้าไปกับผมแล้วจะเป็นยังไงอาจจะต่างจากที่เขาเคยไปมาก่อนก็ได้
รถหนึ่งคันฉันกับเธอวิ่งลงมาวิ่งลงทาง
เรารถเมล์ไทยเคยนั่งไหม
ไม่ไทยหรอ ก็เคยบ้างนะ
จริงอะ <laughs> รถเมล์ไทยก็จะลำบากหน่อยนะ
จริงจริง เรือก็นั่งนะครับเรือข้ามฟากไอ้เรือ
รอ ฮะ อ๋อเรือข้ามฟากอะไรอย่างงี้ 2 บาท3
เออ
บาท
ตอนนี้4.50 บาท
โอ้ยตรงนี้รู้ด้วยอ่ะเจยังไม่รู้เลยอ่ะ
จริงๆ3 บาทนั้นหลายปีแล้วมั้ง
โอ้ยใช่ใช่เจนั่งล่าสุดก็2 ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่าเจไปเรียนจีนมาไงคะใช่แล้วเพิ่งกลับมาไทยได้5
อ๋อ
เดือนเอง
อ๋อเหรอ
ใช่
ส้อมกับช้อนเสื่อกับหมอน
ร้อนไหม
นิดนึงไม่เป็น
เดี๋ยวเราไปหาร่มๆเดินก็ได้นะ
ลำโพงกับไม้ส่วนสมองต้องคู่กับหัวใจ
ต่างกันแค่ไหนแต่ถ้าขาดกันไปคงจะไม่ไหวไปไม่รอสักอัน
มาเป็นคู่ช่วยกันอยู่ทุกทีถึงต่างกันอย่างนี้แต่เป็นคู่กัน
ถึงแม้เรานั้นแตกต่างกัน
โอเค
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลย จริง
<laughs>
เท่าไหร่ครับ
กระเป๋า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือให้
ไม่เป็นไรเจถือเอง
มา ดีละไป
ไม่ได้ถือเอง
ไป
โอ้
ไปเลยเลยเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปโซนวินเทจตรงนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองเลยนะ
ค่ะ
ต้องใช้ว่าทำใจไว้นิดนึง
ทำไมต้องทำใจ
มันจะมีกลิ่นนิดนึง
มีกลิ่นเหรอ
แต่ไม่แย่นะแย่ไม่แย่แต่เพื่อนให้ที่บอกว่ามาที่นี่คนเดียวเพราะว่าเพื่อนไม่ค่อยมาด้วย
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนบอกว่าแบบ
มันกลิ่นมันแปลกๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทำไมต้อง ลองดูเดี๋ยวลองดู
มันดูขลังๆไง
ไม่ขลังขนาดนั้น
กลิ่นขลัง
เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบพวก
<laughs> มาละมาละเริ่มมาละ <laughs> เริ่มมาละ
เริ่มกลิ่นระอบระอวนนะ
เดินผ่านร้านนี้มาแล้วก็แบบเจ้าพี่เจ้าของร้านก็ทักพี่ไทยพอดีเลยก็เลยอ๋อแสดงว่าแกมาบ่อยจริงๆที่นี่
เชื่อแล้วใช่ไหมว่าเขาชอบ
ใช่เชื่อแล้วว่าแกชอบของมือสองจริง
ของที่คู่กันไม่ว่าจะเขาไม่ว่าจะคุณไม่ว่าจะผมหรือว่ามันก็อยากจะรู้เหลือเกินว่า why I'm just the only one.
ถึงแล้ว ร้าน Gentle Woman มา สวัสดีครับคุณเบลล่าครับ เดี๋ยวฝากนี่น้องเจหน่อยนะครับ ฝากดูชุดให้หน่อยครับ ชอบไหม
คือสวยแต่ว่าจะให้ไปไหนจะได้เลือกถูกว่า
เอาสวยก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันว่าจะไปไหนเดี๋ยวบอก
เอ่ม
เอางี้ พี่เบลล่าครับ เดี๋ยวฝากหาชุดให้สวยๆให้น้องเอาสวยที่สุดเลย แล้วก็ เดี๋ยวเราเจอกัน
โอเค
เอาสวยสุด
นี่จะไม่บอกจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้รถตู้มารับแล้วว่ากัน นะครับบ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ช่วงหน้ามาฟินกันต่อกับเดทคู่กิ่งทองใบหยกที่รับรองได้ว่าน่าอิจฉายิ่งกว่าในละครเลยล่ะครับ
ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่คอยเติมสิ่งที่ขาด